สวัสดีครับพบกับผม NaruFay วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft อีกแล้วนะครับทุกคนนะกับการเอาชีวิตรอดในโหมด Hardcore นั่นเองนะครับทุกคนนะไหนใครคิดถึงผมบ้างครับทุกคนหลังจากที่ผมเนี่ยห่างหายไปจากเกม Minecraft ไปอย่างยาวนานนะ ประมาณ 6 เดือนทุกคนนะ วันนี้ผมก็เลยตัดสินใจมาเล่น Minecraft อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนนะ โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยผมนั้นเกิดมาที่ไหนก็ไม่รู้นะ ที่ของมันเนี่ยมีแต่ดินแดนรกร้างแล้วก็ไม้สีส้มนะทุกคน โอเคครับ มันลื่นจังเลยเดี๋ยวนะทำไมมันลื่นอย่างนี้ <laughs> คลิปนี้นะครับ อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับ ทุกคนนะ เพราะว่าเป็นการกลับมาอย่างไม่เป็นทางการนะครับ ทุกคนนะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าผมเนี่ย ไม่ได้เล่น Minecraft มานานมากเลยนะ ติดเกมอื่นด้วยนะ แล้วก็นั่นแหละ ขี้เกียจเล่น <laughs> วันนี้ก็ถือว่าเป็นการกลับมาเรียนรู้ใหม่นะ เอ๊ะทำไมจอมันหมุนเร็วแปลกๆ หรือผมไม่ชินก็ไม่รู้นะทุกคน ไม่เป็นไรครับ เสียงไอเดอร์แมว เอ้ย โอ้ไอเดอร์แมว โอ้ this is a Enderman ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวเราค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วกันนะ เราจะเล่นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ โอเค วันแรกของการเอาชีวิตรอดคือการตัดไม้ทำลายป่า แม้ในโหมด hardcore มันจะยากแต่เราก็สามารถทำมันได้แน่นอน เอาละตอนนี้ผมอยากจะหาสิ่งเดี๋ยวอะไรนะหมูเลยเนี่ยไม่หมูหรือน้ำตาลนะหมูสีน้ำตาลเนี่ยเหรอ ตอนนี้ผมอยู่ในป่าไม้แห่งหนึ่ง และผมก็กำลังจะไปหาหมู่บ้าน ตรงนั้นมีป่านะทุกคน แต่เหมือนจะเป็นป่าปกติมั้งนะ แล้วต้องไปดูอะไรเดี๋ยวไม่ต้องมาสอนเล่นได้ไหม ฉันเล่นเก่งนะ เอ้ย สอนเล่นนั่นแหละ เดี๋ยว โอ้ทุกคน ไม่เข้าใจทำไมต้องสอนเล่น Tap item to hotbar host อะไรอ่ะ ก็เนี่ย เฮ้สอนเล่นทำไมไม่เข้าใจนี่ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินไปเรื่อยๆ อย่างไร้จุดหมาย เพื่อหาสิ่งที่เรียกว่าหมู่บ้านวิลเลเจอร์ แต่นั่นก็หาไม่เจอเลย เราเจอไก่ทุกคน เดี๋ยวเราขอฆ่าไก่เพื่อเอาเนื้อมาประทังชีวิตของเรานะทุกคนนะ เพราะว่าในโหมด hardcore เนี่ย แน่นอนว่าหลอดอาหารจะลดเร็วมาก ตอนนี้เนี่ยผมกำลังเก็บตังค์ซื้อ Minecraft Java Edition ทุกคน เดี๋ยวทุกคนอาจจะได้เห็นผมเล่น Minecraft เวอร์ชัน Java นะทุกคนนะ แน่นอนครับทุกคนว่าราคาแม่งโคตรแพงเลย ให้ทายเท่าไหร่ 1,059 บาท โอ้โห ทุกคน ผมไม่มีปัญญา ไม่มีเงินขนาดนั้น ที่ต้องมาซื้อ Minecraft แพงๆ เพราะว่าผมจนไงล่ะ อี ว้าว โอ้ย กดไม่ติด <laughs> ว้าว ตรงนั้นมันจะมีอะไรบางอย่างอยู่ด้วยนะครับ อ้าว ตกเฉยเลย ต่อไปกันดีกว่า อู้ เฮ้ย ถ้ำตรงนั้น มีขอบเพลิงครับทุกคน เราจะสามารถอยู่ในถ้ำตรงนั้นได้ไหมนะ ถ้าเราอยู่ได้เนี่ยแน่นอนนะครับ ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือ ที่พักอาศัยของเรายังไงล่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตขุด cobblestone เพื่อไปขุดถ่านตรงนั้น แล้วเราก็จะมี torch ใช้ นี่แหละ เมื่อกี้ได้ยินเสียง skeleton หรือเปล่านะ เดี๋ยว ต้องรีบแล้ว กดไม่ติด <laughs> เพราะว่า monster อาจจะเกิดได้ทุกคน เราต้องรีบปักไฟ ทุกคนครับ ตรงนี้มันโคตรดีเลยอ่ะ มันเป็นทำเลที่ตั้งที่ดีมากเลยทุกคนดูสิ เหมาะกับการอยู่อาศัย สวัสดีเจ้าหมูน้อย มา เรามาอยู่อาศัยกันตรงนี้กันดีกว่าทุกคน ครับ นี่เลย นี่คือบ้านเวอร์ชั่นชั่วคราวของเรา นะครับ โอ้ยแหลกอะ แหลกอะ <laughs> ทุกคนครับมันแหลกมากเลยตอนเนี้ย ผมว่ามือถือผมไม่ไหวแล้วนะ ตั้งแต่อัปเดตเวอร์ชั่นมานี่คือไม่ไหวจริงๆทุกคน โอ้ย <laughs> แหลกจังเลย นี่คือบ้านชั่วคราวของเรานะครับทุกคนนะ สวยงามไหมล่ะ สวยจริงๆครับทุกคน โอ้โห เฮ้ๆ โอเคครับ เราจะเอา slab ใช่ปะ มันคือ slab ใช่ไหมอ๋อ มันคือ plate นี่หว่า นี่ทุกคน โอ้โห ไม่ตรงกันด้วย <laughs> ไม่ตรงกันด้วย เอาใหม่ เอาใหม่ แวบตรงไหม ตรงปะ ไม่ตรง เอ๊ะ ทำไมไม่ตรงวะ โอ้ จะมาน้อยนะ ตรงปะ ไม่ตรงอ่ะ ทำไมไม่ตรง เดี๋ยวนะ เอ๊ะ หรือว่าต้องไปอีกทางหนึ่งหรือเปล่านะ โอ้ หมาน้อย น่ารัก มาเวอร์ชันใหม่ ต้องไปอีกตัวทางนึงด้วย ต้องไปอีกทางนึงอะ แล้วคือไม่อยากจะ ทำแล้วอ่ะขี้เกียจอะ <laughs> โอ้โหอะไรเนี่ย <laughs> ไม่มีประตูตรงนี้ด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ออกไปออกดิ ได้ปะ เวะเฮ้ยได้แล้ว เราว่าทำอย่างนี้ดีกว่า มันจะมืดแล้วทุกคนแย่ละ มันจะมืดแล้ว แล้วเวลากลางคืนก็มาเยือน monster จำนวนมาก ที่มันจะเข้ามา บ้านของเรา เราต้องค่อยๆ มืดเร็วจังวะ เฮ้ยมืดเร็วจังเลยเดี๋ยว มืดเร็วจังเลย แย่ละ เราต้องค่อยๆปิดทางเข้าครับทุกคน ถ้าเราไม่ปิดแน่นอนว่า monster เข้ามาแน่นอนนะ นี่ทุกคน สวยงาม และนี่ก็คือการปิดทางเข้าของเรา เพื่อให้ปลอดภัยจากพวก monster ร้ายที่จะมาเล่นงานเราไงล่ะ ว้า สุดยอดเลย ผมว่าควรมีถ่านอันหนึ่งนะตรงนี้นะ น่าจะต้องมีไฟหน้าบ้านด้วยแหละ เพราะว่าถ้าไม่มีไฟหน้าบ้าน monster มาเกิดหน้าบ้านเรานะ <laughs> monster เกิดหน้าบ้านนี่คือ วายป่วงเลยนะ โอเคทำไฟดีกว่าทุกคน วันแรกของเราไม่มีอะไรมากครับ ยกเว้นแต่ อะไรวะ ยกเว้นแต่หาอาหารไม่เจอ <laughs> นะ ขออภัยทุกคนที่ผมอาจจะพูดติดขัดหน่อยนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้พูดเลยนะ ไม่ได้ทำ YouTube นานแล้วพูดติดขัด แปลกมากครับทุกคน โอเคครับ เรามีเมล็ดพืชอันนึงนะ เดี๋ยวหาถ่านแถวนี้ก่อนนะทุกคน ถ้าเราเจอถ่านเราก็ทำถังน้ำได้ ซึ่งผมเห็นแล้วว่าแถวนี้มันเป็นทะเลทุกคน แน่นอนนะคะว่าเราจะเอาน้ำมา แล้วก็ มาทำเป็น สวนในถ้ำของเรานะครับ ถ้าเราทำสวนในถ้ำได้เนี่ย เราก็จะมีกินมีใช้ มีขนมปังกินทุกคน และมีข้าว เพราะว่าข้าวเป็นอาหารมื้อหลักของคนไทยไงล่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคครับ ขุดถ้ำต่อไป เพิ่งมาสังเกตว่า ในโหมด Hardcore ที่ผมเล่นในคลิปก่อนๆเนี่ยจะใช้ add-on ขุดถ้ำคูณ3แล้วก็ตัดไม้ทีเดียวล้มใช่ไหม แล้วก็ add-on หนึ่ง add-on อะไรนะ add-on อะไรสักอย่างที่ผมใช้อ่ะ จะไม่ได้แล้วทุกคน เดี๋ยวผมว่าจะลองโหลดกลับมานะพวก add-on พวกนั้นนะครับ น่าสนใจนะ แล้วก็มาเล่น hardcore อย่างเงี้ยนะ ยอดเลย <laughs> ส่วนคลิปเกมอื่นๆผมคิดว่าอาจจะลง ประมาณ วันอาทิตย์มั้ง นะ เพราะว่า นั่นแหละผมอยากจะเล่นเกมอื่นบ้าง เล่น Minecraft มันเบื่อไง เล่นแต่ Minecraft ช่องเราเนี่ยลงแต่ Minecraft มาเยอะมากทุกคน นู่นก็ Minecraft นี่ก็ Minecraft นั่นก็ Minecraft <laughs> ลง Minecraft เยอะจริงนะ โอเคได้เตาเผาแล้วเผาไก่กันดีกว่าเผื่อหิวทุกคน ถ้าหิวได้ กินไก่ได้นี่อะไรเนี่ย โอ้ นานิโคเร อะไรนี่ โอ้เป็นที่ตกแต่งตอนนี้ เราไปดูหน้าบ้านสิโอ้เสียงซอมบี้มาปะ สิว่ามีอะไรหน้าบ้านหรือเปล่า ผมว่าคงไม่มี creeper มันระเบิดหน้าบ้านตูมแล้วนะ เพราะว่า hardcore เนี่ยคือตายก็ตายนะทุกคน เราไม่มีแบบยังไงอะไม่มีแบบตายแล้วเกิดนะคือตายแล้วตายเลยเหมือนชีวิตจริงเราเนี่ย เราต้องรักษาชีวิตของเราให้ดีทุกคน โอเค ตอนนี้มัน10 นาทีกว่าแล้วนะโอเคครับทุกคนคลิปนี้อาจจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะ มีเท่านี้แหละเพราะว่าผมอยากจะมาลองเล่น Minecraft Hardcore ดูเฉยๆนะ ก็สั้นๆในคลิปนี้ทุกคน โอเคครับ บ๊ายบายครับ